บุญข้าวสากนี่เป็นประเพณีสืบทอดมาตั้งแต่โดนๆของภาคอิสานเฮา ก่อนสิเป็นขนมได้ก็บ่แม่นง่ายพี่น้อง วันแล้วเราออกมาแบบนี้เด้อพี่น้องเพิ่นยกมาตั้งให้เบิ่ง อันนี้ระหว่างใส่หวานกับใส่เค็มเฮ็ดมาจน เป็นสิบสิบปี เฮ็ดได้ทุกอย่างประเภทขนมไทย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ก็มีโอกาส พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่ง การเตรียม การเตรียมขนม ใส่กับบุญข้าวสาก ประเพณีของคนอิสานบ้านเฮา การเตรียมขนมใส่กับบุญข้าวสาก เอ่อ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง พิธีการห่อขนม เพิ่นเตรียมเฮ็ดใส่บุญข้าวสาก อันนี้ของพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็ สานได้ส่ำนี้ล่ะเพิ่นไปใส่บูเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ <laughs> ก็เลย
ไปเอาไหมค่อยว่า
เออสงสัย
ใส่ชุดอันนั้นตัวละใส่ชุด
ก็เลยมาเบิ่งการทำขนมของเพิ่น เออ มาเบิ่งการทำขนมของเพิ่นนี่ล่ะ ก็ปกติเพิ่นก็เฮ็ดขนม ส่งตลาด ส่งตลาดบ้านกลางใหญ่เฮานี่ล่ะตลาดสด ตลาดเช้าตลาดแลง อุปกรณ์เพิ่นเตรียมไว้ก็ มีทั้งใบตองมี ใบตองเยอะแยะ เป็นถ้วยขนม นี่แหละ อุปกรณ์ เป็น โรงขนมขนาดย่อยขนาดย่อม เครื่องปั่นเครื่องมือเพิ่นเบิดซุอย่างหลาย อุปกรณ์ การทำขนม เตาแก๊ส เป็นกำลัง มีหยังนะกวนใส่ขนมบ่
กวนบ่
อันยัง
กวนโตขนมหั่นล่ะ
โอ้ตัวขนม นี่เป็นอุปกรณ์ ก่อนสิเป็นขนมได้ก็บ่แม่นง่ายพี่น้องก็ สว่าสิได้ไป
กวนขนม
ทำบุญอยู่วัดก็ได้
กวนให้มันเป็นอันมันแค้น
อืมกวนให้แขนซะก่อนแม่นบ่
อืม
อืม เป็นโรงงานขนาดย่อยก็ว่าแม่น ขนาดย่อมๆเลยล่ะอุปกรณ์ เครื่องใช้เพิ่นก็ มีทุกอย่าง เครื่องปั่นเครื่องโม่ มามุมนี้เพิ่นกำลังห่ออยู่ เพิ่นกำลังห่อขนม เตรียมใส่ บุญข้าวสาก
ตั้งใจอยู่เนี่ย
บุญข้าวสากนี่เป็นประเพณีสืบทอดมาตั้งแต่โดนๆของ
ทานเอาแล้ว
ภาคอิสานเฮา
เครื่องทานกะทิ
อ่
ที่กลับไปกลับมา
เดือนเก้าดับเดือนเก้าแฮม สิบห้าค่ำเป็นบุญเขาประดับดินแม่นบ่
เออ
เนาะ
เออเดือนเดือนดำหันห่อเข้าประดับดินเดือนเก้าดับมันบ่
อันนี้เดือนสิบเพ็ง เอ้บัดนี้ บัดนี้เดือนสิบเพ็ง
เดือนเออเดือนสิบเพ็งบัดเนี่ย
เดือนสิบเพียง
เดือนสิบเพ็งก็สิเป็นบุญหอกข้าวสาก
เออ
เป็นประเพณีตั้งแต่โบราณโบราณ คนอีสานเฮาสืบทอดมา
เดือนเก้าดับ
เป็นบุญข้าวสาก ตักบาตรยามมื้อเช้าแล้วก็
ตะกี้กันไล่บ่เป็นเนาะ
เอ่อประเพณีเก่าเพิ่นก็ยามมื้อคืนเพิ่นก็ไปยายห่อข้าวนำไร่นำนา
ว่าอันเดือนใด เฮ็ดกัน
นำวัดนำ อ่าธาตุนำหม่องที่คิดว่า อ่า ผีบรรพบุรุษเฮาหั่นล่ะอยู่เพิ่นก็ไป ยายให้แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เป็นบุญข้าวสาก ของประเพณีของคนภาคอีสาน แตกต่างกันกับภาคใต้ภาคใต้เพิ่นสิเป็นบุญสารทเดือนสิบ ของเพิ่นสารทเดือนสิบ
อืม อีหยังเหรอ
แต่ว่าของเฮาเนี่ยเป็นบุญข้าวสาก
ว่าเดือนสิบยิ่งชิงเป็ดบ่มันโต
อีกอีก
จักมันสิเป็นคิงเปียอยู่
บ่รู้คือกันแต่ว่าหั้งเห็นเขาเจ้าเป็นประเพณีของภาค
ภาคใด
อืมมันก็สิมีเดือนสิบเดือนนั่นคือกันเดือนสิบนี่ละ
ใต้เขาเจ้า แต่ว่าคนอีสานเฮาก็เป็น อืมเพื่อ
เดือนสิบของพระเจ้านี่แหละ
ก็สิเป็นการทำบุญอุทิศ
เดือนสิบนะ
หา
เออว่าห่อข้าวต้มขนมแล้วก็ญาติ
ส่วนบุญส่วนกุศลหาญาติพี่น้องที่ล่วง
เป็นคิงเปียดนี่แหละ
บุญชิงเป็ด
ลับไปแล้วอืม
บุญชิงเป็ด
ใส่ขนมเพิ่น
เออของภาคใต้
อันนี้ใส่ขนมเพิ่น
ใส่ทุเรียนเค็ม
ใส่อันนี้ใส่หวานบ่เนี่ยใส่
ทุเรียนเค็ม
ใส่หวาน
โอ้ใส่เค็มบ่เนี่ย
ใส่เค็มถั่วเหลือง
แม่น
โอ้อันนี้ใส่หวาน
แหละแต่มันแต่ว่าบ่ทันได้ห่อ
นี่เป็นมะพร้าวหวาน
เออ อันนั้นโต
หวานหวาน
นั่นแล้วสำหรับเตรียมห่อแล้วตัวนั้นน่ะเนาะ
ใส่หวานมันเป็นมะพร้าว
แม่น
อันนั้นห่อแล้ว
นี่เอาไว้ห่อ
ส่วนนั้นก็ห่อแล้ว
เอามะพร้าวเฮ็ดใส่หวานน่ะ
อืม ใส่หวานนี่ใส่บักพร้าวน้ำตาลแม่นบ่
อืม
อืม
กวนใส่บักใส่น้ำตาลมะพร้าวอ่อนใส่น้ำตาล
อืม แต่ว่าใส่เค็มนี่มันหยังหมูบ่
ถั่วเหลือง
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 เออ
อันนี้
ซอสบ่
ถั่วเหลืองเห็ด
ใส่เจ
โอ้ใส่เจ
หอม
ใส่เค็มเจเห็ดหอม
วะเนี่ย โอ
เห็ดหอม้มันดำๆ
เจเห็ดหอม มันก็มีสูตรของเพิ่นอยู่ อืมนี่เป็นการเตรียมตัวใส่ บุญข้าวสาก อันนี้ไม่หยังเนี่ยข้าวเมา
อันนี้ข้าวเมา
<laughs> ข้าวเมานี่บ่ได้เฮ็ดหยัง
อันนี้ข้าวเมาขี้แมวเนี่ย
เอาเนี่ยไปเอา
ข้าวเมาขี้แมว
อันนี้ข้าวเมาขี้แมวเนี่ย
เพิ่นเอามากินดอกซุมนี้กินแล้วมันเหลือ
กินขนมที่เอาเฮ็ดนี่แหละ
อันนี้เป็นอันที่เพิ่นค้นอยู่ว่างหันว่างหัน
เออเออให้มันไปตัดเอาให้บักเบ้มันตัดเอาเออ
อันเพิ่น เอ่อเพิ่นกวนอยู่ว่างหัน มันกวน
ที่จะว่าอันนี้กวนอันอันนี้อีหยังนะ
เอออันเหลืองๆที่กวนอยู่ว่างหัน
ว่า เออเออที่อันว่ากวนให้มันแทน
กวนแล้วเราออกมาแบบนี้เด้อพี่น้องเพิ่นยกมาตั้งให้เบิ่ง
เออจะว่า เออ
กวนแล้วเราออกมาแบบนี้
เออ
อันนี้สิเตรียมจังได๋สิเอาไปเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
ห่อเป็นจังเส้น
โอ้อันห่อเป็นห่อเป็นแบบนั้น
เออปันเออให้อัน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 
เอาเอาทดลองมันก็ทดลองมันทดลองให้เบิ่งเด้อ
เออ อันนี้เอออันนี้อันนี้กวนจังซีแล้วก็สิห่อเป็นจังสันเออเดี๋ยวเอายื้อห่อให้เบิ่ง
เออเอาทดลองให้เบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ดจังได
ไม่รู้
นี่คือ การเฮ็ดขนมของเพิ่นเพิ่นเตรียมตัวสามสี่มื้อส่วนสิฮอดมื้อห่อข้าว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจำหน่ายเฮ็ดจำหน่ายให้ อ่า ไทบ้านให้ลูกค้าเพิ่นอยู่ตลาดสด เพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งหลายเพิ่นก็ต้องได้เตรียมตัวหลายมื้อปกติเพิ่นใช้คนงานเป็น ห้าหกคนพุ่นละแต่ว่าช่วงนี้คนงานคือว่าไปใส่เบิดบุ ย้านโควิด
<laughs> ยานโควิด
ย้านโควิดคนงานก็เริ่มเป็นทรงหายากยากนิดนึง เพิ่นก็เลยมีสองสามคนเพิ่นนี่ละเฮ็ดเอา ดับเว้นดับคืน
งานอยู่ในครอบครัว
อ่าต่อมาก็
ธุรกิจครอบครัว
เป็นสิเฮ็ด
อืม
เพิ่นสิ ปั้น ให้เบิ่งวิธีปั้น
ใส่เค็ม
โอ้ใส่ใส่
อืม
แล้วก็ห่อแบบนั้น โอ้แล้วก็โอ้แล้วแล้วมันบ่หั่นน่ะ
เนี่ยขนาดนั้นละ
โอ้ โอ้
นี่ละแล้วก็มาปั้นละ
ใส่เค็มใส่เจหั่นน่ะแม่นบ่
แม่น
โอ้
อ่า
โอ
ใส่แบบข้นมเค็งเขานะใส่เค็มนะ
อันนี้คือวิธีห่อของเพิ่น ก่อนจะไปห่อใบตองอีกเทื่อนึง
อืม
ไปเอาใบตองมาพุ่นน่ะ
เออ
ไปเอาใบตองมาแล้วให้ตู้ห่อบัดนะไอ้ตั้งสีแล้วเจ้าก็ย้ายไปหาบักตังบักตังกี่ห่อให้เบิ่งบัดนะ
อืม อืม
วิธีห่อนะ
ให้เบิ่งจะจะ นี่คือวิธี
ฮะ
<coughs> เฮ็ดขนมของเพิ่น
ค่อยๆเฮ็ดไปซั่นเนาะ
พี่น้องผู้ใดสนใจ อยากมาอุดหนุนเป็นลูกค้าเพิ่นก็ตลาดสดกลางใหญ่เด้อ อันอยากได้ขนมไปใส่ห่อข้าวก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กะยา
กรรมวิธีเพิ่นก็เฮ็ดตามถูกหลัก
อะไรอะไร
อนามัยอยู่สะอาดสะอ้านดีอยู่การเฮ็ดของเพิ่นก็ได้
เอาหำเอามาที่ละน้อยลูกเอายอไว้คุณก่อนนี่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 
อืม นี่ล่ะการเฮ็ดของเพิ่นก็ได้
นี่เนี่ยค้างไว้นะลูก เออค้างไว้
เพิ่นก็ให้ลูกให้เต้าเพิ่นเอาเฮ็ดซอย <laughs>
แม็กเด้ล่ะลูกแม็กลูกเด้
มื้อนี้โอกาสดีทั้งช่อง ส่างเฮ็ดส่างทำพื้นถิ่นอิสานเฮาได้มา ถ่ายทำสืบสานการเฮ็ดขนม
หากินคือ หากินตามชาวบ้านเฮานี่ละ
เออ เป็นธุรกิจครอบครัวเพิ่น
หันไปหามเอาก้นไปพุ่นเนี่ยลูกเอาเอ็นให้ตู้เบิ่งแท้เอาเอาอันนั้นมาหาตู้พี่
นี่แหละ ที่เฮ็ดให้เพิ่นมีฐานะการเป็นอยู่ที่ ค่อนข้างสิมั่นคง เลยล่ะเพิ่น
เอาอันตู้แม่ตู้เอาเนี่ย
เฮ็ดอยู่ตลอด
เออ
จักปีละเฮ็ดขนมมานี่ฮะ
โอ้
ฮอด
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
สิบแล้วเด้เออเขาตั้งได้สิบปีละ
นั่นแหละ การเฮ็ดของเพิ่นก็ยาวนานมาเป็นสิบปี ประสบการณ์เพิ่นก็เยอะ สูตรเพิ่นอยู่ในสมองเพิ่นเต็มพุง <laughs> หลายเป็นหลายสื่อสะสื่อสายมาคือกันละสูตรก็ได้
เออเออฮันละ
ส่วนเพิ่นสิมายืนอยู่จุดนี้ได้ก็
เป็นยัง เอาเมื่อวันจันทร์แบบหนึ่งนะ
อันนี้ขั้นตอนการห่อใส่เค็ม อืม อืม
อันไหนแม็ก
แม้แต่ลูกชายเพิ่นก็เฮ็ดเป็น
ลูกแม็กหรือว่าโตแม็ก ลูกวะ
ยวน
นี่
นั่น
ใส่เบิ่งเอามาเบิ่งด้วยบัดนี้ห่อแล้วล่ะ เออ
เออเออ
ออกมาเป็นลักษณะนี้
ถุงนี้ได้ไหมเห็นบ่เนี่ย
นี่
วางใส่มือเถอะตุ แบมือเจ้าแบมือ
เออ
เออ
ไอ้
เออนี่
น้องน้ำไปเอาถุงไอ้แม็กอยู่ในตู้กระจกมาให้หน่อย
นี่คือการห่อแหละอ่ะ
วางไว้นะครับ
วางไว้นี่เนาะอ่ะ
อยู่ในตู้กระจกนะลูก
อืม
เอาตะกร้ามา
ประกาศไปสองคน
ตะกร้ามาวางไว้
บัดนี้
ผู้นาย
นี่
ห่อห่อหนึ่งห่อหนึ่งเขาขายเป็นห่อบริจังไดบัดนี้ยามเขาไป
อยู่ข้างในนะลูก
เอออัน
ส่งอ่ะ
ห่อละสองบาท
ห่อละสองบาท
ห่อละสองบาทอ๋อเขาไปส่ง
ตู้กระจกนะลูก ไม่ใช่ แม็กไหนแม็กนะ
ลูกแม็ก
ถุงถุงแม็กมันใส่บ่ได้ใส่อะไร
ปกติเพิ่นสิเฮ็ดหลายอย่างเลยแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเท่านี้ ปกติคนงานเพิ่นหลายเพิ่นสิเฮ็ดหล
อันไหน
ไอ้ตัวนั้นมันก็เป็นแบบใส่ของคนเดียว
ายอย่าง หลายอย่าง อืม
โอ้มันเอาลูกมา
นี่เอาไว้ให้ลูกมันจะใส่ของตัวเยอะเอาตัวนั้นไปให้เราเนี่ยนี่เจ้าลูกตัวยาวไปใส่คน
ตัวนั้นเป็นไส้หวานแม่นบ่ยายที่เจ้าห่อใส่กันนั่นเอออันนั้นไส้หวาน
แม่นแม่น เอาให้เราจากอันเนี่ย
ไส้หวาน
เออ ใส่วาง
ไส้หวานเป็นลักษณะนี้เอามาสองสามอันมันก็เอามาวางใส่มือนี่ก็
เออมาวางใส่มือเอาอีกตู้เออให้เราใช่
เออ
เออ
อันนี้ไส้หวาน ไส้หวานพี่น้อง ห่อคนละทรงกันไส้หวานสิเฮ็ดก้นแหลม
อืม
แต่ว่าคันใส่เค็มอันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดจุกแหลม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แล้วจะเอาของบักตังอันนี้ไปแลใส่กันบอสจะถือไว้อันอันละอย่าง
อ๋อ
เออ
เอออันนี้
เออ
อันนี้ระหว่างใส่หวานกับใส่เค็มตัว อันก้นแหลมๆหั่น
มันแตกต่าง
เออเป็นใส่หวาน ตัวจอมแหลมขึ้นมานี่ จอมนี่ใบตองซี่ขึ้นนี่เป็น ใส่เค็มเจแม่นบ่
ใส่เจเออ
เออใส่เจเห็ด
เจเบิร์ดใส่หั่นแหละเออ
ใส่ด้วยเห็ดหอมด้วย ถั่วเหลืองเออนะ
ใส่ถั่วเหลืองอืมใส่ถั่ว
อันนี้ก็
ลูกเอาที่มันยุบแล้วหันมาห่อ
เลือกเอาตั้งแต่ทางเทิงที่พวกที่ใบนะ
เป็น การเฮ็ดขนมเป็นบางส่วนตามที่จริงแล้ว เพิ่นเฮ็ดนี่จักอย่างแต่เฮ็ดอยู่นี่ประจำ จักอย่างขนม
สิบ
ปกติเฮ็ดนะ
สิบกว่าอย่าง
อย่างฮะ
ปกติที่ไปขายอยู่นี่เห็นไหม
เออ
หลายอย่างเนี่ยมันเป็นของหวานน้ำ
เออของหวานที่ใส่น้ำก็มีติ
ของหวานน้ำเป็นพวกรสช่อง
คนละซ่อง
อืม
ลอดช่องบัวลอยทับทิม
เออคนละซ่องบัวลอยทับทิม
อืม
รวมแห้งรวมน้ำเต้าส่วน
เต้าส่วน
อืม
ข้าวเหนียวถั่วดำ
ใช่
เออ
ข้าวเหนียวหมูน เออข้าวเหนียวหน้าสังขยา
รวมแล้ว รวมแล้วเป็นสิบเออแต่เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่แม่นบ่
ข้าวปาด จักอย่างแล้วคือจัง
เฉพาะที่เฮ็ดขายคือปกติขายปกติ
อืม
เออ
ขายปกติตลาดทุกมื้อนี่แม่นบ่
อยู่ตลาด
เออ
ถ้าเป็นงานพวกเทศกาลก็จะเป็นพวก
อืม
เป็นพวกบุญ
ข้าวปาดวุ้น
เป็นบุญเป็นประปาดเป็นสังขยาถาดเป็นหม้อ
อืม
อืม
แกง
เอออันนี้ หลายอย่างที่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเกือบเบิดซุอย่างแล้วไป
ขนมหม้อแกง
เป็นสิบพูดละไปเป็นสิบอย่าง
ขนม ประเภทขนมขนมที่เป็นขนมเฮ็ดส่งร้านก็มี ส่งตลาดสดก็มีเพิ่นเฮ็ดน่ะ
ไข่หงไข่เต้า
เพิ่นเฮ็ดมาจน
เฮ็ดได้เบิด
ไข่ม้วน
เป็นสิบสิบปี เฮ็ดได้ทุกอย่างประเภทขนมไทย
บางม้วนก็
ประเภทขนมไทยๆเฮาเนาะอืม
มันมุยม่วงวางแล้วเลยเสาเห็ด
เออ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดตลอดแล้วก็ เปลี่ยนสูตรเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนขนมลงตลาด เกือบทุกอาทิตย์นี่เพิ่นต้องเปลี่ยนว่า เอออาทิตย์นี้สิเฮ็ดหยังอาทิตย์หน้าสิเฮ็ดหยังเพิ่นเตรียมสูตรของเพิ่นตลอด
แล้วแต่ช่วง
บางครั้งก็ตามแรง
แล้วตั้งแต่โอกาสเออ
บางทีหมอก็เปลี่ยนอันใหม่ไปเรื่อย
เปลี่ยนไปเรื่อยคือ
บางครั้ง
อาหาร
ลูกค้าเพิ่นเรียกร้องแล้วใดเพิ่นเฮ็ดเออ
ขนมบ้านๆก็มี
ไข่หงไข่เต้าก็เฮ็ด
บางครั้งก็ตาม
อืม
ได้
แรงของแม่
ไข่ตรงไข่เต่าหยังเพิ่นเฮ็ดเบิดทุกอย่างแหละประเภทขนมไทยๆของเฮา ก็ขนมสั้นขนม อะหยังก็ขนมหม้อแกงหม้อเกิงเฮ็ดเบิดบ่ข้าวปาด
อืม
แกงก็เฮ็ดได้
ข้าวโพดสาลีอิหยังเพิ่นเฮ็ดเบิดล่ะขนมเพิ่น
ขนมสาคู
เออสาคูอิหยัง
หรือว่ายกมะนี
เออ
คนไทยเขาเอิ้นยกมะนีเออ
ทองหยิบทองหยอดเฮ็ดเบิดทุกอย่าง ประเภทขนมไทย เฮ็ดได้เบิดซุอย่าง อันนี้ก็คือเออ
ผู้ใส่ไส้ก็เฮ็ดได้
คือเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งลูกเพิ่นเรียนจน
ทีบางนึงนี่
จบจน เออจบสูงๆได้เฮ็ดงานดีๆพุ่นละลูกเพิ่นก็ได้ ก็ย้อนขนมนี่แหละ ก็นำเสนอให้พี่ให้น้องบ้านเฮา ได้เห็นมุมหนึ่งของ ผู้ ที่ สำเร็จใน อาชีพหน้าที่การงานตั้งอกตั้งใจเฮ็ด แม้นสิเป็นอาชีพหยังก็ดีคือกันเบิดขอให้ตั้งอกตั้งใจ เฮ็ดอย่าง สม่ำเสมอ สุจริตกับลูกค้า เพิ่นก็เฮ็ดมาจั่งซี้ตลอดมีลูกค้า อ่าอุดหนุนของเพิ่นเฮ็ดทุกมื้อก็เบิดทุกมื้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากเป็นลูกค้าเพิ่นก็ <laughs> ตลาดสดกลางใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
ร้านแม่แอ้ว่าซั่นน่ะ
เออเออตลาดสดกลางใหญ่ของร้านแม่แอ้ มื้อเช้ามื้อแลง
อืม
เชิญได้ตลาดสดกลางใหญ่
ตอนเช้าอย่างเดียวครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ